สวัสดีครับ พบกับโจ้อีกเช่นเคยครับผมนะฮะวันนี้เราก็เตรียมรถส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะครับนะฮะ คันนี้เป็น เอฟ ซี จากจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ เป็นของคุณครูคุณครูนิกนะครับผมนะฮะต้องขอขอบคุณคุณครูด้วยนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจกับทีมงานพวกเรานะครับผมนะฮะคันนี้เป็นรถรุ่นนะครับ MG HS PHEV รุ่น X นะครับนะฮะราคาค่าตัวที่ล้านสามเจ็ดเก้านะครับ ตอนนี้หั่นลงมาเหลือ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมนะฮะพร้อมโปรสุดพิเศษนะครับ ตัวนี้สามารถดาวน์ตั้งแต่ศูนย์บาทได้เลยนะครับผมนะฮะสนใจก็อย่าลืมทักหาโจ้ได้เลยนะครับผมนะสามารถ inbox ได้เลยนะ เราจะมีเบอร์ ข้างล่างนะครับ add ไลน์มาได้เลยนะครับผมนะฮะชอบสีอะไรนะครับ แจ้งได้เลยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการ มาตรวจความเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวรถนะฮะ นะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับที่สนใจนะฮะ รถที่เป็นตัว Plug-in Hybrid นะครับ บอกเลยว่า MG HS PHEV คุ้มมากๆนะครับ เพราะตัวนี้วิ่งไฟฟ้าได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือ หกสิบเจ็ด กิโลนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ ที่ทำงานนะครับ ไม่ไกลจากที่บ้านนะครับ ก็ ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยนะครับ ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ สนใจสีอะไรนะครับ อยากได้แคมเปญแบบไหนแจ้งได้เลยนะครับนะฮะเดี๋ยววันนี้เรามาพา มาชมความหล่อของเจ้าตัว HS PHEV กันนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะครับ นี่นะฮะตัวด้านหน้าของเขาเนี่ยบอกเลยว่าไฟของเขาสวยมากๆเลยนะครับนะฮะ นี่ ไฟของเขาค่อนข้างสวยมากๆเลย นี่นะฮะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะครับนี่นะฮะ พร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์นะครับนี่นะฮะ สวยๆหล่อๆนะครับ นะฮะกระจังหน้าสวยๆแบบล้ำล้ำแบบนี้เลยนะครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับนี่นะ ไฟเลี้ยวเนี่ย นะครับผมนะฮะสำหรับตอนนี้นะครับสีที่เรามีพร้อมส่งมอบเลยก็จะมีสีเทาเนี่ยสีเทาคือตัวนี้นะฮะสีขาวสีดำนะครับนะฮะสนใจตัวไหนแจ้งได้เลยนะครับนี่ดูจากด้านข้างนิดนึง ตัวนี้เราให้ยางมานะครับ ขอบสิบแปดเลยนะฮะนี่ ยางสองสามห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปดนะครับนี่ยางเป็นยางกู๊ดเยียร์นะครับนี่นะครับผมนะฮะล้อก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับเบรกจะเป็นดิสเบรกจะเป็นสีแดงนะครับดิสเบรกให้สี่ล้อเลยนะฮะ ตัวด้านข้างนะครับก็จะมีกล้องมองรอบคันนะครับพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะฮะนี่ นี่แบบนี้เลยนะครับเป็นกล้องมองสามร้อยหกสิบองศานะครับด้านข้างก็จะมีปุ่ม smart key ให้นะฮะคือกุญแจเนี่ยมีพกไว้เท่ๆเฉยๆนะฮะ นะครับเวลาเข้าที่ตัวรถก็สามารถล็อกปลดล็อกได้เลยนะครับผม เรามาดูด้านหลังกันนิดนึงนะครับด้านหลังนี่ไฟบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับไฟท้ายของเขาค่อนข้างสวยเลยนะฮะแล้วที่สำคัญ ฝาท้ายของเขาเป็นไฟแบบไฟฟ้านะฮะ นี่ ฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับสามารถเปิดจากรีโมทก็ได้หรือเปิดจากข้างในตัวรถก็ได้นะครับผมนี่นะฮะเบาะพับได้ หกสิบ สี่สิบ นะครับ เดี๋ยวพับให้ดูก่อนนะฮะ นี่ พับแบบนี้เลยนะครับ นี่แบบนี้เลยนะฮะ ตัวที่กั้นสัมภาระเราก็มีให้มาด้วยนะครับจากโรงงานเลยนะตัวนี้นะฮะ นี่ถ้าเราไม่ใช้เราก็ถอดได้นะครับผมเนี่ยประมาณนี้ อันนี้รอส่งมอบพรุ่งนี้แล้วนะครับ รถสีเทาภายในก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับผมนะฮะแต่ถ้าเป็น รถสีขาวภายในก็จะเป็นแบบสีทูโทนนะครับ ดูด้านหน้านิดนึงนี่นะครับเบาะคู่หน้าก็จะเป็นแบบไฟฟ้าเลยนะครับผมนะฮะ สวยๆนะครับเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติสิบ speed นะครับผมนะฮะ นี่ สวยมากนะครับสำหรับตัว HS PHEV นะครับนะฮะ นะฮะสำหรับคุณลูกค้านะครับที่สนใจนะครับอยากได้รถไว้ใช้งานนะครับตอนนี้รถเหลือน้อยแล้วนะครับนะฮะสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจ รีบเลยรีบตัดสินใจเลยนะครับเพราะว่าตัวปลั๊กอินนะครับถือว่าคุ้มมากๆนะฮะ ราคาไม่ถึงล้านนะครับอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับวิ่งไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ หกสิบเจ็ด กิโลต่อหนึ่งการชาร์จเลยแล้วที่สำคัญตัวนี้นะครับ รถเขาก็จะมีการ gen พลังงานกลับอีกรอบหนึ่งนะฮะกรณีที่เราใช้นะครับเดินทางไกล ตัวรถก็จะมีการ Engine Brake นะครับก็จะเอาปั่นมากับไปใช้ ไปเก็บไว้ที่ตรงด้านหลังอีกรอบหนึ่งนะครับตรงแบตเตอรี่นะครับตัวแบตเตอรี่ไฮบริดนะฮะ สนใจก็อย่าลืมทักมาได้เลยนะครับนะฮะเราดาวน์ตั้งแต่ศูนย์บาทเลยนะครับหรือดอกเบี้ยพิเศษนะฮะสนใจยังไงก็สามารถ inbox หาโจ้ได้เลยนะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม